นี่ตอนนี้แม่บีเขาเอาคอนโดแมวกลับมาที่บ้านยายอืม
เอามาให้เขาเล่น
ใช่เพราะบ้านสวนเราไม่ค่อยได้เข้าไป
เขาไม่ค่อยได้เข้าไปไงแมวอ่ะ
เขาไม่ค่อยเอ้ย
<laughs> ใครขึ้นไป ใครขึ้นไปลูก
ไอ้ ซูชิซูชิ
แม่ยังไม่ได้
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบล้มฟาดหัวแล้ว ยังยังบรรยายไม่เสร็จเลยเกิดเรื่องแล้วจะเกิดเรื่องแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อก่อน ไม่ได้เลย
ชี้บอกตกใจหมดเลยคอนโดบ้านพัง
เฮ้ยตัวไหนขึ้นไปนะ เมื่อกี้เดี๋ยวไปกอกล้องดูเดี๋ยวก็รู้ใครขึ้นไป
บ้านพัง
นี่ต้องเป็นซูชิแน่ๆเนี่ยตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ย บอกว่าแม่ประกอบเร็วๆสิหนูจะเล่นแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย อืมใช่ป่ะซูชิ
ยังไม่ทันใส่น็อตเลย
ซูชิบอกหนูจะเล่นแล้ว
โดนใจหัวแม่
ซูชินี่ตัวใหญ่กว่าซาบะเยอะเนี่ย
ใช่ใหญ่ตัวใหญ่เริ่มเลยท้องนี่ย้อยเลย
เอาแล้วแล้วสำรวจแล้วสำรวจแล้ว แม่มาประกอบก็ดีนะมาไว้ที่บ้านนี้ได้เล่นกันได้
แย่งกันเล่นนะทีเนี้ย
อืม กะปิกะปิมาแล้วครับกะปิ โอ้กะปิจะเข้า กะปินี่ขี้สงสัยนะ
ใช่ เขาชอบเล่นกระเปียก
อืม ระวังระวังคนแขนบีโดยที่ไม่ตั้งใจนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นนั่นดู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 ทางลัดทางลัด ขึ้นทางลัดขึ้นทางลัดนั่นนั่นนั่นจะไปยังไงจะไปไงเอาไปไปเดี๋ยวล้ม <laughs> นี่แหละเมื่อกี้แบบเนี้ยที่ล้มอะ มาเล่นมาคนแรกเลยเล่นคนแรกเลยนะฮะอ่ากะปิเล่นคนแรกเลยเหรอ โอ้โห ปิบอกชอบเลยแม่ชอบเลยดีดี ดมอะไรสำรวจเลยปิ แล้วมีจิ้งจกไหมดูดิจิ้งจกไอ้ตัวตัวนี้ใครเนี่ย ซูชิโอ้โหโหชิ โอ้นั้นนั้นทำไมจะต้องแย่งขึ้นไปบนยอดฮะ อือ
เป็นที่หนึ่งอะ
อ่านี่กัดกัดแล้วนี่เขาให้เล่นตรงนี้ไม่ได้กัดเชือก เออ แหม ซูชิมา โอ้นี่มันแมวหรือเสือครับเนี่ยตัวใหญ่เท ฮะ อ๋อชิจะขึ้นชิจะขึ้นแต่ไม่มีที่ โอ้ลืมทักทายลืมทักทายคอฟฟี่ ลืมทักทายเลยนะคอฟฟี่ ตัวก็ดำอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยอืมลืมทักทายคอฟฟี่เลยเหรอฮะเมื่อวานไปอาบน้ำมาเป็นไง
ตาเลือกเลยอาบน้ำมาเมื่อวาน
<laughs> ตาเลือกเลยตาเลือกเลยตาเลือก โอ้โห กะปิเป็นไงดีไหม โอ้จับจองกันเลยนะของใหม่เนี่ย ชิทำไรชิจะขึ้นยอดเหรอ
ปีนปีน
โอ้โหขึ้นยอดขึ้นยอดขึ้นยอด ดมดมเขาสำรวจสำรวจ สำรวจว่ามีอะไรบ้างระวังกระโดดใส่หัวบีนะ อ๋อบีระวังเดี๋ยวหน้าแหก ไปแล้ว อ่ะตัวไหนขึ้นอีกเนี่ยสับโอ้โห ขายดีจริงๆเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นเดี๋ยวตัวนั้นลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง หือหือเอาเอาเอา ดมดมกินตัวเองอะแหละไม่มีกลิ่นแมวตัวอื่นหรอก ปินะอืม อ่ะปิอ่ะฮะปิอ่ะอาบน้ำมาขนนิ่มเลยปิเอ้ย อาบน้ำมาขนนิ่มเลยกะปิอืม ชิ ซาบะเพื่อนมาหาเนี่ยนะ เปอร์เซียมาหาแล้วเนี่ย
มาขอกินดิ
มาขอกินแล้วเนี่ย อืม
ฮัลโหล
ซูชิคุยเหรออ๋อคุยคุยคุย มีเพื่อนมาหามีเพื่อนมาหา <laughs> กะปิยังไม่ลงอีกเหรออ๋อลงแล้วลงแล้วโอ้โหลงหลุมลงหลุมครับ ลงหลุมอวกาศ หลุมอวกาศ อืม นี่ป๋าจะบอกอะไรให้มอมแมมเนี่ย ไม่ใช่ลูกของจูเนียร์นะไม่ใช่ลูกของแม่จูเนียร์นะเป็นแมวที่อื่น เป็นแมวที่อื่นหลงมาเนี่ย ตัวอื่นลูกของแม่จูเนียร์หมดยกเว้นมอมแมม เนี่ยยกเว้นมอมแมมเนี่ยมอมแมมเนี่ยไม่ใช่ มอมแมมนี้จะสี
มอมแมมลูกเลี้ยง
อ่าลูกเลี้ยงมอมแมมนี้สีคล้ายกะปิแต่ดำจะเยอะกว่า ส่วนกะปิดำจะน้อยกว่านี่ นี่กะปิซูชิซาบะแล้วก็ คอฟฟี่เนี่ยลูก ลูกแม่จูเนียร์หมด แต่แม่จูเนียร์เขาก็รักมอมแมมเหมือนลูกที่แท้จริงเขารับเลี้ยงไว้
ให้ดูดนมด้วย
อืมเขาคุณคุณเป็นคุณแม่ขยันมีลูกจับทำหมันและเรียบร้อย เอาเอาเอาดูอ่ะ
เห็นไหม
บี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 
เนี่ยถ้าปิดไม่แน่นน่ะ
บี บีไปเอามา
ซาบะใช่ไหมตลอด
ไม่รู้
ซาบะ ขยันอ้อ ไม่เคยกิน
ป๋าลืมไปว่าตอนนั้นที่ถ่ายที่บ้านสวนมอมแมมไม่ได้ไปนะมอมแมมเลยไม่ได้เล่นคอนโดแมว นี่มอมแมมขึ้นมาแล้ว อุ้ยดูเหมือนมอมแมมเขาจะชอบครับ โอ้โหเขาจะขึ้นให้ได้แต่เขายังไม่มีเทคนิคในการขึ้น มอมแมมนี้จะใหญ่กว่ากะปิเห็นไหมตัวใหญ่กว่าเพราะเขาเป็นพี่นะ
ใช่
เป็นพี่หลายเดือน
น้ำสีดำว่าแล้วก็ตรงป้าเขาเนี่ยเห็นไหม
อืม อ่าอ่า
มีขาวๆตรงนี้
เอา กะปิไม่หูไม่หู
โอ้โห หมุนหมุนหมุน
กะปินี่เล่นมัน ใครเนี่ยซาบะคันเนี้ยดูง่ายแล้วซาบะตัวเล็ก ซูชิตัวใหญ่ อูชูชินี่
แต่ถ้าเขาไม่ได้มาพร้อมกันเราก็ไม่รู้อีกอะ
ใกล้จะเท่าคอฟฟี่แล้วนะ เอาทำอะไรทำอะไร แมมทำอะไรแมม กะปิทำไรห่วงของกะปิห่วงของมองเพื่อนใหญ่ เฮ้ยอย่าทำของฉันพังนะนี่เป็นของใหม่แม่เอามาให้ เฮ้ ซาบะชอบแม่เอามาให้โอ้ยมอมมอมแมมตามแมมตามไม่มีแล้วมันไม่มีที่สำหรับสองคน
ขึ้นไปเบียดกันเนี่ย
มันเป็นที่สำหรับคนเดียว
วิ่ ครั้งแรกเลยที่ได้แตะหลังคา <laughs> คงคิด
มันเป็นที่สำหรับคนเดียว แมมปิ ซาบะ โอ้โหเขาชอบกันใหญ่เลยครับ ดูสิเขาจะทำอะไรกัน เขาเคลียร์หางกัน
ซาบะนี้เขาชอบขึ้นไปนอนสูงสุดเลยนะตั้งแต่ที่บ้านหนูแล้ว
ใช่ ใช่
ไปดูนอน
ก็ที่คนที่ขึ้นคนแรกก็คือซาบะบ้านหนูนะ
ใช่เออ
มีหนึ่งตัวที่ยังไม่ขึ้นเลยคือ คอฟฟี่
พี่ไม่ขึ้นพี่บอกว่ากลัวตก
ฟี่ไม่ขึ้นเลย ฟี่ไม่ขึ้นเลยเหรอ
พี่บอกน้ำหนักเยอะ
ฟี่ไม่ชอบขึ้นเหรอฟี่ฮะ
พี่กลัวตก
ซูชิก็เนี่ยขี้เกียจมานอนแล้ว ขึ้นไปสองสามทีไม่เล่นละนอนแล้ว
พี่บอกพี่ไม่กล้าขึ้นอ่ะพี่กลัวตกกินนมพี่
เขาไม่ใช่แม่คุณนะคุณจะดูดนมเหรอ
กินนมกินนมมีนมที่ไหนอ่ะอันนั้น
เออ คอฟฟี่ก็ทำหมันแล้ว
เอาหัวไปเถยเล่นเขาเขาสนิทกัน
อืม
ซูชิหมอแอบคอฟฟี่แล้วก็ซาบะ
เอากัดกัดกัดหนวดนี่ไงสาเหตุของหนวดคาดรู้แล้ว โอ้โห กัดหนวดเฉย
เล่นกันเล่นกัน
ใครใครใคร
กะปิกับซาบะ
พี่อะ
เล่นเล่นที่สูง
ดูมอมแมมมอมแมมมามอมแมมมาเล่นกับเขา นี่แม่ที่แท้จริงของพวกคุณคือนี่แม่จูเนียร์นี่ นี่ดูดนมนมก็ไม่มี ทุกวันนี้ยังดูดนมแม่กันอยู่เลยครับ โอ้โหบะชอบอ่ะอ่าชอบเฮ้ยชอบจังเลยได้นอนที่สูงสูงเนี่ยอ่ามีหลุมให้นอนด้วยสองหลุมเนี่ย อ่าอ่าอันนี้อันนี้พอเพื่อนลงไปนอนนี่ก็จะเอามั่งจะนอนมั่งอ่ะแย่งชิงแย่งชิงนะกะปิใช่ป่ะเออซาบะนี้ ว่างๆก็ไม่มาอ่าซูชิมาแล้วซูชิมาแล้วซูชิบอกไหนดูดิ
ตั้งท่าตั้งท่า
ไหนดูดิทำอะไรกันเอามอมแมมมามอมแมมมาแมมขึ้นอืม โอ้เฮอของใหม่ครับ โอ้โห
คือของไม่
เฮอของใหม่ครับสี่ตัวขึ้นไปเลยครับเฮอของใหม่ เริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นนะครับ เริ่มสนุกแล้วครับตอนนี้เริ่มสนุก สำรวจก่อนครับสำรวจก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง นานนะสองเดือนเนอะที่เราถ่ายไปอะคนดูอะนี่ลืมไปแล้วเขาคงลืมไปแล้วว่าเขาเคยเล่น นะ แมม แมมสงสัย
สงสัยไงว่าลงได้เป้าเพราะว่าใส่ไง
อ่า ใช่ใช่มันใส
ต้องแบบค่อยๆ
ค่อยๆสำรวจเอาขาแตะ
ใช้ใช้ อ่า ค่อยๆแตะดูก่อน
ซาบะ
จะปะน่ารัก
ซูชิ กะปิทำไมไปข้างล่างแล้วอ่ะกะปิฮะไม่ปีนแล้วเหรอปิ
นอนนอนนอนดู
อ่านอนดูเพื่อนเล่นกัน มอมแมมอยากขึ้น แมมอยากขึ้นเนาะ อะไรจะสำรวจอะไรไม่มีหนูอยู่ในนั้นหรอก
ไม่รู้ไง
โอ้โหเป็นสเต็ปเลยนะกระโดด
โอ้โหซาบะนอนในหลุมเหรอลูก ซูชิอยู่อีกหลุมหนึ่งดู อืมจองกันคนละหลุมอวกาศ แมวชอบนะ เขาจะแบบว่าเหมือนอบอุ่นใช่ไหม น้องซาบะน้องซาบะนอนในหลุมอวกาศเหรอคะ อืมอ่ะเคิมเคิมเดี๋ยวจะหลับแล้ว อืม น้องชีก็นอนอยู่ในหลุมอวกาศ อ๋อเจ้าตัวสลิดสองตัวนี้จองหลุมอวกาศทั้งคู่เลย อ๋อไม่ให้ใครนอนเลยเหรอ ฮะ นอนกันสองตัวไม่ให้ใครนอนเลยเหรอลูก <laughs> ฟี่เดินตามแม่ แม่เดินไปไหนก็เดินตามฟี่นี่ติดแม่นะเนี่ย มันไปอาบน้ำให้เป็นไงคะลูกตาเหลือกเคียว <laughs> คอฟฟี่ โอ้โหตอนนี้พี่ฟี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนี่แม่เอามาผูกให้ไหมอันเก่าที่เป็นลูกบอลพังไปแล้วนะ ซูชิซูชิ ซูชิสงสัยอะไรครับของใหม่ชิชอบ ดูสิอ๋อ ไข่ขึ้นมาไข่ขึ้นมาสบะขึ้นมาเล่นมั้ง นั่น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  อ๋อของใหม่ของใหม่ ซาบะจอง ซาบะจองครับซาบะจองนะแม่เนี่ย เอาขึ้นไปอยู่กันสองตัวนี่เดี๋ยวคุณก็ตกหรอก พื้นที่ติดหนึ่ง เจ้าเสือน้อย ลูกบอลเก่าใครทำพังใครเป็นคนทำพังดูท่าทางน่าจะเป็นซาบะแน่เลยใช่ไหมลูก ฮะ ปะทำพังเหรอ ฮะซาบะทำพังเหรอ พอขึ้นมาเอามาแขวนนี่รีบขึ้นมาเล่นเลย ชิชิบอกขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง นั่นนั่นคาบคาบขึ้นไปข้างบน ตัวก็ใหญ่เอาคาบขึ้นไป คาบขึ้นไปเล่นตัวเดียวครับตอนนี้ ซูชิบอกว่าของชิชิหวง ชิเอาขึ้นไปเล่นคนเดียว เอากะปิมา กะปิมาอ่านี่คุณสามตัว ขึ้นไปข้างบนอ่ะ กะปิไปขโมยลงมาแล้ว กะปิขโมยของซูชิแล้วครับ กะปิสงสัย ปิบอกขอเล่นบ้างสิ อืมอ่ะอ่ะ เสือยักษ์นั่งทำอะไรเนี่ย <laughs> ลงไปส่งตัวเลยในหลุม